ทำเป็นก็ดีนะสาวๆ ถ้ามาสาย พี่หนวดอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้เอาปลาออก2ตัว เอ้ย ไม่ใช่ 2อย่าง อันนี้ปลานิล อันนี้เป็นซีบรีม ซีบรีมนี่ก็จะทำข้าวหมกปลาให้ลูกๆกับคุณชาย ปลานิลก็จะทำแกงส้มของหม่ามานะ ไปจ้ะ อันนี้พริกแห้งเนาะ เราแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าละ อันนี้เคยทำไปแล้วเนาะว่าวิธีการทำพริกแกงส้มอะไรเงี้ย ทำง่ายๆเลยจ้ะ จะทำอาหารอาหรับเราก็หุงข้าวก่อนเนาะ อันนี้ก็จะมีคาร์ดามอม กับใบกะวาน อันนี้เรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าการพู แต่ที่นี่เขาเรียกมุสมากเนาะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ แล้วก็จะใส่อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ซินนามอน ที่เนี่ยเขาชอบข้าวแบบหอมๆเนาะ แล้วเราก็จะใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือลงไป เราก็จะรอให้น้ำเดือดเนาะ เดี๋ยวเราไปล้างข้าวก่อนจ้ะ จ้ะ พอน้ำเริ่มเดือดเนาะ เราก็ใส่ข้าวที่เราล้างสะอาดแล้วลงไปเลยจ้ะ คนนิดหน่อยพอ จ้ะ เราก็จะหุงข้าวเนี้ยให้สุกจ้ะ อันนี้ข้าวเราก็จะ <coughs> ขอไป เอาแล้วก็จะเอาแบบบานประมาณนี้เนาะ จ้ะ นี่ข้าวที่เราหุงเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็จะพักไว้จ้ะ เทน้ำทิ้งแล้วก็พักไว้แบบนี้ก่อนจ้ะ จะหั่นมันฝรั่งเป็นชิ้นๆก่อนเนาะ แครอทด้วยจ้ะ เอาแครอทกับโปเตโต้ไปทอดก่อนจ้ะ อันนี้น้ำมันเก่าที่เราเคยทอดไก่เนาะ เราก็จะใช้อีกหนึ่งครั้งค่ะ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนเนาะ เราก็จะหั่นหอมจ้ะ หั่นหอมหั่น มะเขือเทศเตรียมไว้จ้ะ อันนี้จะทำคล้ายๆเป็น nashif เนาะ ง่ายๆเลยแบบเป็นแห้งๆ แต่ไม่ใช่ซาโลน่าอะไรเงี้ย ซาโลน่าหมายถึงที่เป็นน้ำๆเนาะ ที่นี่จะนิยมใช้หอมแขกหอมใหญ่ๆแบบเนี้ย เวลาเอาไปปรุงแกงหรืออะไรทั้งหมดที่เขาทำอาหารคือเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ เขาก็จะใส่เป็นพวกหอมพวกอะไรแทน วันนี้ก็จะเพิ่มหอมขาวไปด้วยหอมใหญ่อะเนาะ หั่นไปเลยจ้ะ อันนี้ที่เหลือไว้ทำแกงส้ม อันนี้เราก็จะใส่ไปเลยจ้ะ น้ำมันยังไม่ได้ร้อนเท่าไหร่เนาะ ใส่ไปเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หั่นมะเขือเทศต่อเลยเนาะ เราก็จะหั่นเป็นแบบเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ปกติจะเอาออกนะตรงเนี้ย วันนี้ทำอาหารแบบคือเลทแล้ว เวลาไม่ใช่เวลาทำอาหารแล้ว นี่เที่ยงกว่าแล้ว บ่ายโมงแล้ว อีก3 นาทีก็จะบ่ายโมงแล้วเนาะ ปกติอาหารเสร็จแล้วป่านนี้ ได้นั่งไถฟีดไถอะไรไปเรื่อยละ จะหั่นประมาณนี้ อันนี้จะหั่นเป็นเล็กๆสำหรับทำแกงส้มนะ อุ๊ย บิสมิลลาห์ โอ้โห กระจายเลย ทำแกงส้มแบบเราคือเราไม่ใส่กะปิอะ ไม่ชอบกินกะปิไม่รู้ทำไม แต่ว่าถ้าเป็นน้ำพริกกะปิกินได้นะ แต่ถ้าเป็นกะปิที่เอาไปต้มเอาไปอะไรอย่างเงี้ย มันกลิ่นมันแรงเนาะ มันก็โชยทั่วบ้านนี้เนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ ทอดให้สุกเลยเนาะ จ้ะ พอสุกเนาะ ตักขึ้นพักไว้จ้ะ เดี๋ยวมาทอดปลากันจ้ะ นะ บั้งปลาก่อนจ้ะ บั้งง่ายๆอย่างเงี้ย ง่ายดี โอเค ปลานี้เราก็จะตัดครึ่งเนาะ บิสมิลลาห์ อันนี้มีดทีแรกก็คมอ่ะ คุณชายอะเอาไปเฉาะมะพร้าว <laughs> จ้ะ เราก็จะมาหมักปลาก่อนเนาะ อันนี้เป็นผงออสไปซ์เนาะ ผงบาฮาราต จะใส่แบบนี้เลยจ้ะ แค่นี้ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็เขาเรียกอะไร เนี่ย ทา หมัก ทาให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดเนาะ อันนี้ต้องใส่ถุงมือนะ ถ้าใครแบบไม่อยากมือเหลือง เพราะว่าเหลืองจะติดทนนาน <laughs> กลับข้างแล้วก็ใส่เกลือลงไปจ้ะ อาหาร ที่เนี่ยทางเนี้ยเขาก็จะแบบเหมือนหลายขั้นตอนอะ บางทีก็อยากแบบรวบรัด ได้ไหม ทำเป็นก็ดีนะสาวๆถ้ามาสาย พี่หนวดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอาหารพวกนี้เป็นก็โอเคนะนี่อ่ะมาไว้มัดใจไปทอด ทางนี้ก็ได้วิทยายุทธมาจาก คุณย่านั่นแหละ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไปจ้ะ เราจะทอดให้เหลืองก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ต้องไปผัดเครื่องอีก อันนี้ในระหว่างที่เราทอดปลาเนาะเราก็ ปั่นแกงส้มนะ เนี่ยค่ะพริกแกงส้มปั่นเฮงก็ได้เป็น6 ครั้ง 7 ครั้งแกงเนาะ นี่เราก็จะแบ่งแล้วก็ที่เหลือเราก็จะใส่ตู้เย็นช่องแข็งไว้ อันนี้ที่เหลือเราก็เติมน้ำลงไปนะเดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟก็ทำแกงส้มทั่วไปเลยจ้ะ น่าจะพอสุกเนาะตักพักไว้ก่อนเลยจ้ะ บิสมิลลาห์ ผัดเครื่องต่อเลยจ้ะ จ้ะได้เวลาผัดเครื่องแล้วเนาะใส่หอมลงไปจ้ะโอ้โหเต็มหม้อ โอ้ยเต็มหม้อเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราจะผัดให้หอมสลดก่อนเลยจ้ะ อันนี้เป็นกระเทียมกับขิงเนาะขาดไม่ได้เลยนะพูดถึงก็ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าเหี่ยวหมดละ <laughs> หั่นเป็นชิ้นๆใส่ลงไปจ้ะ เราจะผัดแบบนี้ค่ะผัดเขาออกเป็นสีน้ำตาลก่อนจ้ะ จ้ะพอได้หอมได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะใส่โปเตโต้กับแครอทที่เราทอดไว้อะจ้ะลงไป ใส่ tomato เมื่อกี้ potato อันนี้ tomato แล้วก็เป็น tomato เข้มข้น tomato paste ใส่ลงไปเนาะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสแป๊บนึง อันนี้เป็นผงขมิ้นเนาะใส่ผงขมิ้นนิดหน่อยจ้ะ อันนี้เป็นผง allspice พริกไทยดำจ้ะ อันนี้เป็น chili powder จ้ะใส่ลงไป อันนี้เป็นผงปรุงรสของอาหรับนะจ๊ะ อันนี้ใส่น้อย เพราะปกติถ้าเราใส่เราจะใส่เป็นแบบก้อนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่ได้มีน้ำเนาะ เราก็เลยทำประมาณนี้ โอ้ ใส่เกลือนิดหน่อย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม จ้ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบแห้งๆ nashif nashif อะไรแบบนี้จ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ รอให้ tomato เนี่ย เขาเละหน่อยเนาะ หันมาทางกับข้าวแม่ ก็จะใส่ปลาลงไป แล้วปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่มะขามเปียก ใส่น้ำตาล อันนี้เป็นพุงปลาของสองตัวนี้ <laughs> โอเค จ้ะ เราก็จะวางปลาลงไปเนาะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เนี่ยค่ะ ตักเครื่องขึ้นมา ให้เขาซับๆ โอเค จ้ะ ประมาณนี้ ถ้ามีบักโดนิสใส่บักโดนิสเนาะ แต่ของเราอ่ะจะมีเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เราไม่มีพาสลีย์อ่ะ อันนี้เป็นผักชี <laughs> อุ๊ย ลืมชื่อ โอเค เราก็จะใส่ลงไปประมาณนี้ แค่นี้นะคะ ปิดไฟ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเวลาทานใช่ไหม เราก็เอาข้าววาง เอาปลาวางข้างบน แค่นั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ อาหารจานนี้จ้ะ อันนี้ผักเท่าที่มีเนาะ ผักกะหล่ำ ดอกกะหล่ำ ผักกาดขาว ใส่แกงส้มจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผักเท่าที่มีเลยวันนี้ อาหารแม่ แกงส้ม เนี่ยจ้ะ แกงส้มก็จะประมาณนี้จ้ะ เสร็จเรียบร้อยละ ว้าว เนี่ยจ้ะ จบด้วยอาหารแม่ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แกงส้ม เดี๋ยวเวลาคุณชายเขาจะกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ อาหารอาหรับ ไปจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย กินข้าวกัน